สม่ำสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโค้ชอ๋องเซียนเต็ง วันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคม โดยวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันทั้งหมด 3 คู่ คู่แรกจะเป็นสเปนพบเยอรมนี คู่ที่ 2 จะเป็นโปรตุเกสพบฝรั่งเศส และคู่สุดท้ายจะเป็นชิเอล่าพบซานโตส ก่อนจะมาดูการวิเคราะห์ฟุตบอล ทางโค้ชมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวัน ในกลุ่มโค้ชบวกกันยับยับ หากสนใจเป็นครอบครัวเดียวกับเรา สามารถแอดไลน์มาได้ที่ @ong98 คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์กันก็คือ คู่ระหว่างสเปนพบเยอรมนี ก่อนอื่นเรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า ซึ่งเป็นทางฝั่งสเปนที่เป็นฝ่ายชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 1 ใน 7 เกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 5 บอลคู่นี้น่าจะสู้อย่างสูสี แต่เกมนี้ผมมองไปทางฝั่งสเปนที่มีเกมรุกที่เฉียบคมและมีเกมรับที่แน่นกว่า จะเอาชนะได้อย่างแน่นอน ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากสเปนแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ส่วนทางด้านเยอรมนีแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 3 และต่อไปเรามาดูกันต่อกันที่ line up ของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากสเปนจะมาในแผน 4-3-3 ส่วนทางด้านเยอรมนีจะมาในแผน 4-2-3-1 จากสถิติผลการแข่งขัน 10 นัดหลังสุดนั้นเป็นทางฝั่งสเปนที่ทำได้ดีกว่า เกมนี้ผมมองว่าสเปนจะเอาชนะได้อย่างแน่นอน ทั้งสองทีมไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บ ผลสกอร์ที่คาดสเปนเอาชนะ 2-1 มาต่อที่คู่ที่ 2 ระหว่างโปรตุเกสพบฝรั่งเศส ก่อนอื่นเรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า ซึ่งเป็นทางฝั่งโปรตุเกสที่เป็นฝ่ายเสมอ 3 แพ้ 4 ใน 7 เกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 4 บอลคู่นี้น่าจะสู้อย่างสูสี แต่เกมนี้ผมมองไปทางฝั่งฝรั่งเศสที่มีเกมรุกที่เฉียบคมและมีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอกว่า จะเอาชนะได้อย่างแน่นอน ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากโปรตุเกสแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 3 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ส่วนทางด้านฝรั่งเศสแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 1 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งสกอร์ต่ำทั้ง 4 นัด และต่อไปเรามาดูกันต่อที่ line up ของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากโปรตุเกสจะมาในแผน 4-2-3-1 ส่วนทางด้านฝรั่งเศสจะมาในแผน 4-3-1-2 จากสถิติที่เจอกันมานั้นเป็นทางฝั่งฝรั่งเศสที่ทำได้ดีกว่า เกมนี้ผมมองว่าฝรั่งเศสจะเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บกี่คนกันบ้าง ทางด้านโปรตุเกสไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเลย ส่วนทางด้านฝรั่งเศสมีผู้เล่นบาดเจ็บ1คน ผลสกอร์ที่คาดฝรั่งเศสเอาชนะ 2-3 มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่างชิเอราพบซานโตส ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า ชิเอร่าแข่ง 13 นัด ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 4 อยู่อันดับที่ 9 ของตาราง ส่วนทางด้านซานโตสแข่ง 13 นัด ชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 5 อยู่อันดับที่ 2 ของตาราง บอลคู่นี้น่าจะสู้อย่างสูสี แต่เกมนี้ผมมองไปทางฝั่งทีมเยือนซานโตสที่มีเกมรุกที่เฉียบคมและมีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอกว่า จะบุกไปเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นทางฝั่งชิเอร่าที่เป็นฝ่ายชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 4 ใน 10 เกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 7 ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากชิเอร่าแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ส่วนทางด้านซานโตสแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 5 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์ต่ำทั้ง 4 นัด ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอล โดยทางด้านชิเอร่าแข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 2 ครั้งแพ้ 4 โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 3 ส่วนทางด้านซานโตสแข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 1 ครั้งเสมอ 1 แพ้ 4 โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 4 ผลสกอร์ที่คาดซานโตสบุกไปเอาชนะ 1-2 ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามโค้ชแอดไลน์ตามโค้ชมาได้เลย ในกลุ่มของโค้ชมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็งรับรองไม่ผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจติดต่อโค้ชมาทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ได้เลย